สวัสดีครับร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิวคูโบต้า สามสิบหก แรงครับผม ตัวนี้เป็น L สามหกศูนย์แปด เอส พี อุปกรณ์มีด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ตราช้างผานหลังจะเป็นผานพวงนี้ครับผม ผานพวงนี้ครับ ผานสวยๆเลยครับผม มาดูตัวรถรอบๆกันครับผม คันนี้จดทะเบียนปี ห้าเก้า ครับ ยางหลังสวยนะครับผม ตัวรถสีสันเดิมๆ อันนี้รถเครื่องเดิมครับ ไม่เคยตัดท่อน ไม่เคยเอ่อเกียร์ไม่เคยเปิดครับผม ช่วงล่างแห้ง ยางหน้าหลังตั้งแต่พร้อมรถครับผม ยางหลังสวยครับ ยางหน้าก็ดอกประมาณ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ คันนี้เลขไมล์มา หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า ชั่วโมงครับผม เป็นรถสตาร์ทติดง่ายครับผม เครื่องไม่เข่งไม่อะไรครับ คันนี้สภาพแจ๋วๆเลยครับผม สวยๆเลย ท่านใดหาอยู่แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับผม คันนี้อุปกรณ์หน้าหลังนะครับผม ด้านหน้าผ่านหลังรถปี ห้าเก้า ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับผม สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ท่านใดหาอยู่แวะมาชมได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปไม่เจ็บไม่จนจากใจ พี ซี Tractor ครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ